สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเล็กมิลเบิร์ดเช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่กับเกม zombudoy 2 เป็นซอมบี้วันในวันคริสต์มาสครับ ภาคแรกที่ผมเล่นไปเป็นซอมบี้โจรสลัด เรามาเล่นกันเลยดีกว่า Play now ภาคนี้เรา ภาคแรกใช้ปืนยิงซอมบี้กันขโมยทอง อันนี้กันซอมบี้ขโมยของขวัญครับ ของขวัญโอเค รอสักครู่ แหม ซานตาคลอสโอ้โหโหโห Merry Christmas มาเลยครับ เริ่มกันเลยใช้ Snowball เควียงซอมบี้ กาก็ไม่เว้น เดี๋ยวหวังจะได้ของขวัญของเด็กๆเลย มันเป็นอะไรที่ไม่ใช่อ่ะพวกแกจะเอาไปทำไม ของขวัญมันไว้ให้เด็กๆเหมือนจะงานเข้า ซอมบี้มาเยอะ เควียงหัว headshot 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 โอ้มีเควียงตายหมู่เลยครับ โอ้มีมิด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  มา โชคดีครับมี โอ้โห ซอมบี้มินเนี่ยน หรือไง เดี๋ยวนะ นี่โอ้โห1911ได้ปืนครับ ดู เล่นให้ดูอีกสัก ด่านสองด่านแล้วกันครับ ได้ปืนมาครับ1911ขนาด.345โอเคครับ บายบายบาย โอ้โห โอ้โหซอมบี้คนแก่ โถตายแล้วยังอยากได้ของขวัญ จะเอาไปทำไม โอ้โห แต่ว่ามันก็เยอะ โอ้ยโอ้ยชักไม่ไหวครับ มันชักเยอะ มาเริ่มเนิบแต่มากันเยอะๆนี่ก็ไม่ไหวนะนี่ Santa help me Help me นี่ double machine gun ดูปืนนะครับ มันต้องมีวิธีใช้ อ๋อ เอาไว้ช่องหนึ่ง หนึ่งอะ โอเค หนึ่ง สอง แล้วก็สาม โอเค ไปได้ <coughs> ไหลดี ฝันอะ ฝันอะ มันกันไปเลยครับ machine gun มามุกเดียวกับ เกมเกมหนึ่งเลยครับ ไมเคิลแจ็คสันเล่นซะปืนจะหมดลูก <laughs> วะ ไอ้กระดิ่งกระคล้องมาเพื่อ อยากได้ลูกกระสุนเพิ่ม อันนี้ไปเพื่ออะไร โอเคครับ โอ้โห Mission fail โหมันเยอะจัด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แหม ปืน work แล้วสี่ไปใช้ทำอะไร อ๋อ เอาเคาะ ผ่านแล้วครับผ่านแล้ว ว้าว โอ้โหได้ปืนกลใหญ่ขึ้นหน่อยครับ น่าสน เดี๋ยวเล่นให้ดูสักด่านแล้วกันครับแหมมันเริ่มมัน <laughs> มีปืนใหญ่ขึ้น <laughs> เรามาดูกันนี่เลยครับ อันนี้ไม่เอา เราจะเปลี่ยนปืนอย่างไร ระเบิดซอส ไป ฮะ เชี่ยแล้ว อ้าวแล้วทำไมไฟดับ แบตเตอรี่หมด โอ้โหมีด่านไฟดับด้วย ไม่ได้จ่ายค่าไฟเลยครับซันต้า เอา <laughs> หลุดเลยครับมันไปหน่อย <coughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าหากว่า ใครที่อยากเล่นเกมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใต้คลิปเช่นเคยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ